สวัสดีค่ะ มาพบกันในวันนี้นะคะ JK พามาชมกับ Toyota Vios นะคะ รถทรงสวยๆ ปี 08 ค่ะ คันนี้นะคะ เป็นรถยนต์สุดประหยัดเลยค่ะ เครื่องยนต์ 1,500 ซีซีนะคะ ทุกท่านตัว J ค่ะ เครื่องดี เกียร์ดี ช่วงล่างดี แอร์เย็นสีสวยนะคะ หน้าเดิมๆ หลังเดิมๆ ค่ะ เป็นรถยนต์เครื่องยนต์เบนซินค่ะ ไม่เคยแก๊สนะคะ พร้อมใช้งานกันไปเลยค่ะ ราคา 128,000 บาทค่ะ เล่มพร้อมโอนนะคะ เอกสารครบค่ะ ทรงสวยขับขี่ได้ดีดูแลง่ายไม่จุกจิกนะคะ ไม่เคยแก๊สด้วยค่ะทุกท่าน น้ำมันล้วนๆนะคะ เครื่องยนต์สมบูรณ์มากๆค่ะ Toyota Vios ปี 08 นะคะ คันนี้ทางด้านผู้ขายมีการรับประกันการโอนให้ด้วยนะคะ ห้องเครื่องสวยๆ สะอาดสะอ้านพร้อมใช้งานค่ะ ขับขี่ทางใกล้ทางไกลไปกันได้สบายนะคะ หน้าเดิมหลังเดิมเลยค่ะ ตะเข็บเดิมๆนะคะ ไม่เคยชนหนักค่ะทุกท่าน ไม่เคยแก๊สด้วย 128,000 บาท เป็นรถยนต์เกียร์ธรรมดานะคะ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้าค่ะ แผงประตูเดิมๆ พวงมาลัย power ภายในสวยกว้างขวางนั่งสบายนะคะ โดยรวมแล้วสวยงามพร้อมใช้ค่ะ สนใจคันนี้นะคะ ติดต่อผู้ขายตามเบอร์โทรใต้คลิปเลยค่ะ นัดดูรถทดลองขับก่อนได้นะคะ เพื่อประกอบการตัดสินใจสำหรับในวันนี้แอดมินขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ